E N T
สวัสดีครับวันนี้มาดูสินค้าใหม่กันบ้างนะครับจะเป็นไงเป็นล้อ Fuel ตัวนี้เราสั่ง นำเข้าตั้งแต่เดือนมกราต้นปีนี่เดือนพฤษภารอมาประมาณ120วันมาดูครับว่าเป็นรุ่นไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับเอาน้องแกะหน่อย แม็กบางลายนะครับไม่มีในไทย pre-order ได้ครับ นี่ มาดูเลยน้องมาถ่ายดู ปึ๊บ นี่ Fuel นะครับตัวนี้เป็นล้อ Fuel Heater นี่ อ่ะล้างออกหน่อย ชัดๆครับ นี่ คันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดก็ต้องเป็น คันแรกในไทยที่ใส่กับล้อ Fuel ตัวนี้นะครับ Fuel Heater นะครับขนาด 20x9 นะครับ ET1 นะครับตัวนี้ ใส่รถอะไรเดี๋ยวรอรถมานะครับเดี๋ยว ลูกค้าก็ ใจร้อนอยากได้มากสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยากได้แม็กนะครับไม่ว่าจะเป็น Fuel KMC นะครับหรือว่า Black Rhino พวกนี้ อยากได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Fuel หรือ KMC ถ้าในไทยไม่มี pre-order มาครับสามารถ สั่งนำเข้าได้นะครับผมแต่ต้องรอสักนิดนึง